ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะคะ นี่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปวัดกันนะคะ ไปวัดร่องขุ่นนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่วัดร่องขุ่นนะคะ อยู่ในห้องน้ำเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารใกล้ๆที่จอดรถนั่นแหละ ตอนนี้ก็เข้าซอยเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเข้าวัดร่องขุ่นกัน
ดี
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าวัดกันนะคะทุกคน นี่ทางเข้าทางนี้ เอ้ยแอบเย็นอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ยประมาณ10 กว่าองศา10เท่าไหร่ได้แหละตอนแรกดูประมาณ10 13 14เย็นเย็นจุ้งนะคะ เข้ามาในส่วนแสดงหอศิลป์ของวัดร่องขุ่นนะคะทุกคน มีโปสเตอร์ด้วยอ่ะ สวยอ่ะเดี๋ยวค่ะกลับค่อยซื้อไป ไม่ขายในนี้นะคะ โซนอันนี้ที่เราเข้าไปเป็นหอศิลป์
จริงๆเราต้องมาดูทีหลังนะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะข้างในมัน
อ้าวเหรอ อันนี้เป็นศิลปะภาพพิมพ์แต่ทีนี้เราอะเข้ามาทางข้างหลังวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัดกันก่อนแล้วค่อยกลับออกมาดูเนาะเพราะว่าติดเองก็อยากได้ภาพโปสเตอร์เหมือนกันซื้อกลับบ้านไป โอ้โห
โอ้
ดีนะเอาหมวกมา <laughs> มันช่างจ้าจะเหลือเกินดูดิหน้าดำหมดแล้วดูดิ
จ้า จ้าซะเหลือเกิน
สวยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูนะคะอันนี้จากข้างหลังวัดนะติดเข้ามาจากข้างหลังวัด นี่นะคะ เด็กพิเศษทำสวยมากทุกคนแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบเวียนใช้ด้วยนะ แบบ
ไม่ได้ถอดรองเท้านี่ลูกเอามา
เอามาส่งให้ตลอดคือเราแบบไหว้เสร็จก็คือแบบทิ้งเลยนะคะ
มาจุด
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันนะทุกคน ตอนนี้เข้ามาที่หอพระพิฆเนศใช่ไหมคะพ่อ นี่เข้ามาที่หอพระพิฆเนศนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพระพิฆเนศแหละเนาะ เอ้ยเราเข้าผิดทางหรือเปล่า เราต้องเข้าฝั่งไหน
อืม
อันนี้
ทางเข้า
อ๋อ ทางเข้าอยู่นี่ เมื่อกี้ทางออกอันนี้ทางเข้า แล้วนะคะ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะทุกคนก็จะเป็นงานแบบงานเหรียญนะคะ แบบงานเหรียญอย่างนี้ หรือแบบงานภาพต่างๆของพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็นี่ ใส่กลับบ้านมาเป็นภาพโปสเตอร์ แล้วก็แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ ข้างในเขาห้ามถ่ายรูปนะจะสวยมากทุกคน ถ้าใครมาก็แบบมาดูนะคะสำหรับใครที่แบบศรัทธาพระพิฆเนศอะไรอย่างนี้ มาดูนะคะ นี่ได้ของกลับบ้านด้วยนะคะ สวยสวยแบบงานสวยทุกรูปเลยอะ หน้าห้องน้ำก็ยังมีแบบว่า เขาเรียกอะไรอะแบบรูปปั้นแบบอาร์ตให้ดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะ เป็น
นรกไง
เหมือนเวตาลเลยอะ
อันนี้ผู้ชาย
แต่แล้วอันนั้นเป็นผู้หญิง
น่ามีกงจักรอยู่บนหัวคอยนั่น โดนตะปูตอก
อ๋อ ก็คื
อันนู้นผู้หญิง
อแบบหมายถึง
นี่ห้องน้ำผู้ชายอะไรเนี่ย
ใช่ทำตรงหน้าเลย
คนปวดท้องก็เหมือนคนตกนรกอะลูก
<laughs>
เหมือนตัว
ใช่เหรอ มันเป็นคตินี้จริงๆเหรอ
นะ
ตัวนั้นที่มันขี้แขก
เออ
อ้าวมันใช้คตินี้จริงๆเหรอเนี่ย
เวลาปวด จะ
นี่นะคะเป็นพระพิฆเนศนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้ดู เอามันซูมบ่ได้ <laughs> นี่นะคะเป็นพระพิฆเนศที่อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนทำขึ้นมาข้างบนนั่นน่ะ เพราะว่าตอนเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ติดเห็นมีรูปอาจารย์เฉลิมชัยทำอยู่นะคะเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดู นี่เดินเข้ามาข้างใน น่าจะ
อันนั้นก็ไม่ให้เข้า
ตอนนี้คือเขาไม่ให้เข้าแล้วเหรอคะโอ้ยโชคดีนะเราไปหอพระพิฆเนศก่อนเมื่อกี้
เนาะ อันนี้จุด ไม่อันนี้ จุดเจ้าอาวาส
อันนี้กุฏิเจ้าอาวาส นี่ได้ <laughs> ไม่เหมือนเขาพักหอพระพิฆเนศใช่ไหม
ป่าพระพิฆเนศเขามีพักเที่ยงถึงบ่ายไงเมื่อกี้ก็ป่ายก็ตั้งนั่น
อ๋อ โอ้ยดีนะเราเข้ากันไปก่อนไม่งั้นเราต้องรออีกตั้งชั่วโมงนึงนี่ อันนี้ก็จะมาโซนกลางๆแล้ว เราไม่ได้เดินเข้าซุ้มเลยเพราะเรามาจากข้างหลัง
นะ
แล้วเราก็อ้อม
ถ้าอยากเข้าซุ้มก็ได้
เฮ้ย
ไม่อยากเข้าอ่ะ
เฮ้ย
เราเดินรอบนอกก่อน
สวยอะชอบประติมากรรมที่มากเลยแบบเลิศเลย นี่มีอะไรนะปิดปาก ปิดปากปิดตาปิด หู ซุ้มนี่อ๋อเป็นใบโพ บนหลังคาตรงนี้นะคะ โอ้ my god แดด โยนไม่ลง แต่เขาเขียนว่าบ่อน้ำอธิษฐานจิต เมื่อกี้ได้เหรียญมาปุ๊บโยนปุ๊บลงเลยนะคะ ไม่ลง ก็ไม่ได้ขอนะ ไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยด้วย นะคะจะบอกอธิษฐานเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน สวยมากแบบอลังการเลิศเวอร์อะ อย่าจับคุณอาจารย์ <laughs> ตอนแรกนึกว่าคนนั่งถ่ายรูปอยู่ในจริงๆ
นั่งนี่นั่งตรงนี้ก็ได้
นี่เขามีเก้าอี้ให้นั่งนี่
เนาะ เอาละ
ใช่ปะ หิวน้ำนะคะ ก็เลยแวะมาร้านข้างหน้าวัด หน้าวัดนิดหน่อย นี่ แล้วก็จะมากินไอติม เดี๋ยวรอน้ำอีกแก้วหนึ่ง นี่นะคะกินเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาดู เป็นหอศิลป์อีกหอหนึ่งนะคะ ที่เป็นอยู่ข้างหน้าเนาะนี่ ห้ามถ่ายเดิมค่ะ ต่อมาเราก็มาโบสถ์ ที่เป็นแบบว่า signature ของที่นี่นะคะ แต่แบบคนเยอะมาก เมื่อกี้เราไปนั่งกินเออระเหยกันอยู่ไม่อิ่มเลย
ตีไหมตีไหม
อ่ะตีดิอ่ะ
จะตีให้หน่อยดิ
ตีดิ นี่ไงแค่นี้เอง
มันเละไม่ไปอ่ะ
เอ้ย นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเดินเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อนละกันเนาะอันนี้คือนรกคอนเซปต์อะไรนะนรก
ลายศิลปกรรมนะครับ
แล้วก็
ที่มีเด็กนะขอให้ผู้ปกครองได้
ทางที่จะขึ้นสวรรค์
ใช่ทางขึ้นสวรรค์
จับมือจูงมือน้องๆไว้เลย
เอ้ยมันเหมือนสามโลกว่า
นี่นรก
นะครับขอให้ทุกท่านได้หลีกเลี่ยงการสัมผัส
นรกแล้วก็โลกแล้วก็สวรรค์
จานที่จะขึ้นไปสวรรค์
นะครับช่วงสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด
อ๋อเหรอ
-19 นั้นยังมีการระบาดอยู่
นี่นะคะ
นะครับดังนั้นอย่าไปจับอย่าไปสัม
นะคะก็เดินขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะคะว่า
ข้ามเต็มท่านวิ่งไปด้านหลังวัดเลยนะ ท่านวิ่งไปอีก 100 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าหลังวัดเลย
จะ มีอะไรบ้างนะคะ
นะครับ ขาวแดงตลอดแนวนั้นท่านจะหยุดรถนะ
ตอนนี้คือแบบรอแดด
ครับไม่จอดรถแช่
ร้อนมาก หน้าแดงไปหมดแล้วนะคะเขินแดด
นะครับจากนั้นทุกท่านวิ่งไป เข้าลานด้านหลัง ท่านจอดหน้าห้องน้ำด้านหลังได้เลย นะครับเข้าออกด้านหลังวัดสะดวกสบายดีนะ
แล้วก็ ดูดิประติมากรรมแบบสวยมากอ่ะชอบประติมากรรมมากนะคะ
ครับท่านจอดได้เป็นพันๆคัน ด้านหลังวัดนะครับ
อันนี้จะไปทางไหนกันนะคะพ่อ
ฮะ
ไปทางไหนกัน
เข้าไปดูข้างในนั่นก็ได้
ไป
เดี๋ยวแต่ต้องถือรองเท้าเข้าไปด้วย
ถือรองเท้า
ใช่เราจะไปทะลุข้างหลังแล้วก็ไม่ให้ย้อนกลับมา
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทะลุข้างหลังกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถือเข้าไปด้วย เพื่อความรวดเร็ว ไป นะคะก็ออกมาจากข้างในนั่นแล้วคือเขาห้ามถ่ายข้างในนะคะทุกคนแล้ว
นะ
เราก็ออกมา ข้างๆตอนนี้เดินมาข้างๆนะคะ โอ้ my god แดดแบบ สุดยอด เดินออกมาทางข้างหลังนะคะเดี๋ยวก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ สวน เดินกัน ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาหมดแล้วเดินครบแล้ว
นู่นเดี๋ยวให้ไปดูมุมข้างๆอ้าวเขาห้ามเข้า
เหลือ เขาห้ามเข้าด้านข้าง บรรยากาศรอบๆอันนี้สำหรับโซนตรงกลาง
ปิดห้ามเข้าอย่างนี้มัน
ห้ามเข้าเยอะอยู่นะพูดถึงอันนี้นะคะเป็นตัวโบสถ์ใช่ไหมพ่อเขาเรียกว่าโบสถ์อะไรเนาะ เป็นตัวโบสถ์นะคะข้างในโบสถ์สวยมากทุกคนถ้ามาต้องได้มาดูอ่ะจริงๆเขาไม่ให้ถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันเองกันเนาะ นี่เดินย้อน ตรงนี้เป็นใบโพสีเงินทั้งนั้นเลย
เป็นทางเดิน
เป็นซุ้มทางเดินนะคะ
หลังคาทางเดิน
สวยอ่ะแบบงานเขาละเอียดจริงอ่ะ ขนลุกไปหมดแล้วร้อน ได้อะทุกคนเราออกมาใช่ไหมเรายังไม่ได้ดูอันนี้ศิลปะภาพพิมพ์อันนี้ ตอนแรกกะว่าจะมาซื้อโปสเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาปิดพักเที่ยงนะคะไปทีนี้ก็ไปเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ยอมตอนนี้นะคะ เราก็ว้ามาอีกที่เรียบร้อย เราอยู่กันที่วัดห้วยปลากั้งเลยเอาใหม่วัดห้วยปลากั้ง เอ้ยออกข้อกั้งไปอีกนะคะ แล้วก็วัดเดี๋ยวถ่าย
รถลูก
บรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งอยู่
ใบครับ
ตอนนี้นะคะก็เดินมาอีกที่หนึ่ง
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ให้มีแต่สิ่งดีๆขอพระโพธิสัตว์ประทานพรดีบังเปา
เมื่อกี้เข้าไปในโบสถ์ อันนี้
ขอให้ได้โชคใหญ่สุขภาพแข็งแรงครับ
นี่ เมื่อกี้เดินเข้าไปนี่ ตอนนี้มานี่ ไปกันเลย
ส่งน้ำพระด้วย
มีส่งน้ำพระด้วย
อ้าวอยากส่งก็ส่ง
เอาไหม โห มีซองไหม
น้ำแห้งเบิร์ดแล้ว ไม่กินหอมด้วย ชื่อ สู้ๆนะตัวเรา เฮ้ย เหมือนจะโคก ต้องตัวเล็กรอดทาง รอดแล้ว นี่นะคะทางลงก็จะมีแบบอะไร
ตามหลังเข้ามา
พลาสติกอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ
ตามหลังเข้ามา
เป็นแรงบันดาลใจชีวิต บันไดชันอยู่เหมือนกันนะดูดิ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้เดินขึ้นไปข้างบนก็วิวเห็นวิวแบบเจ้าแม่กวนอิมฝั่งโน้น
หิวข้าวยังกินข้าวก่อน
อะไรอ่ะจะรอรถล่างเหรอ
เขารอขึ้นรถกันนี่แหละเลย
เขารับส่งฟรีอุ้ยลื่น
โอ้
<laughs> เล่นหินเล่นหินเอาไงอะ
เดินไปเถอะลูกเขา รออะไรกัน
เดินไปแล้วกันเนาะคน
รอแถวยาวเหยียดเลย
เขารอเยอะมากเลยทำไมพื้นมันลื่นอย่างงี้อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปนู่นนะคะเจ้าแม่กวนอิมตรงนู้น นี่เลย โดยบริษัทกวนอิม พิบพิบพิบ ดุยดุยดุยพิบเดินขึ้น เหมือนดอยย่อมๆอยู่เลยนะ จริงๆ ก็เดินมาราธอนไปสิคะ
ขึ้นดอยไปเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้ว เห็นมังกรแปลว่าชนะ โอ้ได้ละ super super hot อะ แสบตาไปหมดเลย เดี๋ยวต้องเดินขึ้น อีกไปดูข้างบนนะคะ ไป จะขึ้นเหรอคะจะขึ้นไหมอะ
ขึ้นมา
มันสูงมากเลยแต่ว่าข้างบน
มาก็ขึ้นมาก็ขึ้น
มาต้องขึ้นสินะ ไอ้ก็เบเฟน เดินเดินเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เดิน จะตายแล้ว ขาเดียวใช่ไหมเดินไม่ถึงไหน แก้มแรงเราไม่ต้องแบบอ่อนเลยนะดูดิ
ถึงแล้ว ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายด้วยกัน นี่ก็ดี ยังไม่ไหวก่อนเหรอคะพ่อ เนี่ย
ร้อน
อ๋อเออจริง ไหว้ตรงนี้ก็ร้อนอยู่แล้ว เหนื่อยวะ ขาลงนั่งรถลงได้ปะเนี่ย เหนื่อยเลย ไม่ไหวเลย หายใจแรงมากเลยดูดิ
เ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ขึ้นลิฟต์นะคะคนละ20เดินไม่ไหวแล้วไม่เดินอย่างแน่แท้ แถมเจลให้ด้วยแถมเจลล้างมือให้ด้วยน่ารักกุบกิบ ไปขึ้นลิฟต์กันพอไหม มานี่ ฉันรีบมาแล้วค่ะเดินไป พอจากลิฟต์เรียบร้อยแล้วทุกคน อุ้ยแต่สวยอะ เลิศนะว่าไม่ได้ ไปดูกัน เดิน ขึ้นลิฟต์ยังไงสุดท้ายก็ต้องเดินอยู่ดีนะคะขึ้นไปชั้น26เมื่อกี้ขึ้นมา25ไม่รู้เขานับชั้นกันไงเหมือนกันแต่เขานับข้ามแบบ2 4 8ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เจอพัดลมแล้วเรารอดแล้ว ไปดีกว่าไป ลงได้แล้ว เราก็เดินลงไปชั้น25วันนะคะแล้วก็ แค่บันไดก็เหนื่อยแล้ว ขี่ เดี๋ยว เดินลงแป๊บนึงดูดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชั้น25นะคะ คือชั้นนี้ ไปหมดแล้วมันก็มีแค่นี้แล้วทุกคนแล้วเราก็เดี๋ยวจะลงลิฟต์ไปข้างล่างกันเหมือนเดิม จะนั่งรถรางหรือว่าจะเดินเขามีแบบ พนักงานต้อนรับด้วยอ่ะน่ารักกันทุกคน เราขึ้นลิฟต์กันแป๊บนึง ไป เดิน go go แล้วได้สัมผัสอากาศไปสุดแล้ว
เย้
ไปไหนต่ออะคะ ไม่ดูก่อนไหมว่ารถรางคนรอเยอะหรือเปล่า
เวลา
เพราะว่า
ไม่ได้ เพราะรองเท้าเราอยู่นู้น
เออจริงด้วย โอ้ my god
แล้วก็ไปเอารองเท้าแล้วนั่งรถราง
ไม่ดีรองเท้าเราอยู่นี่
อ้าวอยู่นี่เอง
เออ
นั่งรถราง
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วใส่รองเท้ากัน
นั่งรถราง พ่อบอกหนู
<laughs> เอ้ยรถรางดูเหมือนคนไม่เยอะอะทุกคน เราอาจจะมีสิทธิ์ได้ลงไป
ยินดีต้อนรับนี้
ขึ้นได้เลยใช่ไหม
วันนี้มีลิฟต์โดยสารนะครับไปชมขึ้นชมโรงเรียนพระแม่กวนอิมชั้นที่
นี่ป่ะคะ
25 26 นะครับ
คืออุ้ยอุ้ย
ซื้อตั๋วลิฟต์ที่ตู้จำหน่ายตั๋วด้านข้างท่านละ20 บาทนะครับ
อะไรกระแทกไปอีก
ด้านบนจะเป็นประติมากรรมรูปปั้นนะครับเกี่ยวกับชีวประวัติองค์พระแม่กวนอิมนะครับ
อยู่บนรถรางสีชมพู
และที่สามารถชมวิวเมืองเชียงรายระยะไกลได้นะครับ
ลายคิตตี้ด้วยมั้ง
ด้านในนี้คือลิฟต์ลิฟต์นะครับติดต่อสอบถามซื้อตั๋วลิฟต์นะครับที่ตู้จำหน่ายตั๋วด้านข้างท่านละ20
ลายคิตตี้
บาทนะครับ
ฮ่าฮ่าฮัลโหลคีดี
ส่วนด้านหน้าของนี้นะครับร่วมทำบุญสร้าง
ออกแล้วออก
แล้ว <laughs>
ค่อยๆเดินไม่ค่อยโยก
เรียบร้อยเสร็จแล้วภารกิจที่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกันดีกว่า เพราะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆพ่อคะกี่โมงแล้วอ่ะ พ่อ
โอ้กี่โมงแล้ว
กี่โมง บ่ายสองกว่าแล้วยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยโอ้ my god <laughs> ไปหาข้าวกินกันทุกคนหิวแล้วแหละจริงๆอ่ะ สรุปก็คือ ไม่ค่อยมีร้านอาหารนะคะ ทุกคนเลยกะว่าจะ ซื้ออะไรกินในเซเว่นง่ายๆ แล้วก็เดินทางไปขึ้นดอยกันต่อนะคะ เพื่อความรวดเร็วดีกันนะ เดี๋ยวไปเซเว่นไปหาอะไรกินกัน ย่า ตอนนี้นะคะ ขึ้นมาบนเขาเรียบร้อยแล้ว ดอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันลืมชื่อ นี่นะคะบรรยากาศ ข้างบนท่า แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะมีที่กางเต็นท์หรือว่าจะได้นอนที่นี่หรือเปล่า รอพ่อไปดูสถานที่อยู่นะคะแต่เรายืนรอ ตรงนี้เริ่มเย็นแล้วแหละจริงๆอ่ะ แบบอากาศมันเย็นแล้วอ่ะ หนาวๆอยู่เหมือนกันนะตอนเนี้ย ก็รอดูนะคะว่า จะมีที่ไหม จะมีที่ไหมเรามารอดูพ่อกันจะได้นอนนี่หรือเปล่าหรือไปนอนไหนก็ไม่รู้ นี่คือมาดูวิว พระอาทิตย์ตกนะคะแต่ว่า ทำไมมาเจอเขาวงกตวะ งง เดินอีกแล้วเหรอ เฮ้ย สวยจริง
เออ ดูพระอาทิตย์ดิ
นี่นะคะจุดชมวิว ตรงนี้เป็นชายแดนละ เขตไม้ตรงนู้น เขตไม้ตรงนู้นน่าจะเป็นชายแดนแล้วก็
หนูพระอาทิตย์หายไปแล้ว
พระอาทิตย์ เฮ้ยร่วงแล้วเหรอ
ร่วงแล้ว
พระอาทิตย์หายไปแล้ว โอ้ยังไม่ทันตกเลยยังไม่ทันดูเลยตกแล้ว เป็นแนวเขตชายแดนไทยเมียนมา เมียนมาไทย ข้างล่างก็เป็นสวนดอกไม้เอ้ยไปดูกันดีกว่า ไปดูไป ที่ถ่ายรูปก็คือเยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วแบบแสงสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เห็นไหม เออ แต่สวยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นไง หนาวมากตอนนี้กี่องศาเราก็ไม่รู้ไม่ได้เช็คเลย ไปค่ะ กลับเต็นท์เรากันดีกว่า ตึ้งตึ้ง
나만 빼고 다 사랑에 빠져본 노래를 부르고 꽃잎이 피어나 눈앞에 살랑거려도 다른 얘기가 듣고.